รายการนี้เป็นเครื่องม้วนเหล็กแผ่นนะครับ ตัวนี้ ขนาดความยาวของเพลานะครับ หกฟุตนะครับ ตัวนี้ เพลาลูกกลิ้งตันนะครับ ยาวอยู่ที่เมตรเก้าสิบเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ลูกกลิ้งสามลูกนะครับ โตเท่ากันอยู่เจ็ดนิ้วครึ่งนะฮะ งานเดิมม้วน แผ่นเหล็กอยู่ประมาณเก้ามิลนะครับ สิบสองมิลได้ ไปถึงสิบหกมิลก็ได้นะครับ ถ้าอาร์กว้างๆครับ ตัวนี้เพลาตันนะฮะ เครื่องญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวลอง test run การทำงานดูนะครับ เครื่องเดิน smooth นุ่มเงียบนะครับ control ที่รีโมทตัวนี้เลยนะครับ กลับทางครับ เนี่ยกลับทางแล้วนะครับ นี่นะครับ เครื่องม้วนเหล็กแผ่นนะครับ ขนาดหกฟุตนะครับ ก็ม้วนเก้ามิลถึงสิบหกมิลได้เลยนะฮะ ตัวนี้นะครับ